สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนออีกหนึ่งเมนูแซ่บๆ ที่พิมพ์กินแซ่บแล้วอยากบอกต่อค่ะ นั่นก็คือขนมจีนน้ำยาป่ากับดอกขจรลวกนั่นเองค่ะ ดอกขจรหรือว่าดอกสลิดนะคะ เป็นอีกหนึ่งผักค่ะ ที่ลวกกินกับน้ำพริกกะแซ่บค่ะ ใส่อ่อมกะแซ่บนะคะ หรือว่าสิเอามาผัดน้ำมันหอยกะแซ่บค่ะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พิมพ์ลองก็คือ ลวกแล้วก็เอามากินกับขนมจีนนะคะ สิเป็นขนมจีนน้ำยา หรือว่าข้าวปุ้นซาวนะคะ กะแซ่บคักค่ะพี่น้อง เพราะว่ารสชาติของดอกขจรเวลาลวกแล้วจะหวานนะคะ รสชาติจะออกหวานค่ะ เป็นอีกหนึ่งผักที่แนะนำเลยนะคะ แซ่บมากๆค่ะ พิมพ์เอามากินกับขนมจีนน้ำยาป่านะคะ กินยามใดกะแซ่บกะติดใจยามนั้นค่ะพี่น้อง พิมพ์กะเลยนำมาบอกต่อนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูแซ่บแนะนำเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆค่ะ ถ้ามักคลิปนี้พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ มากินข้าวปุ้นน้ำยาป่าดอกขจรแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง